สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะก็วันนี้นะครับผมมีน้ำมัน WD-40 นะฮะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูเคล็ดลับของน้ำมัน WD-40 ดูนะฮะดูซิว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับโอเคพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูเลย ว้าว สุดยอดไปเลยโอเคครับอันดับแรกเลยนะฮะสิ่งที่น้ำมัน WD-40 อันนี้ทำได้นะครับก็คือมันสามารถช่วยลบสีเมจิกได้นะฮะโอเคอันดับแรกเดี๋ยวผมขอวางขวดน้ำมันไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราก็เปิดสีเมจิกขึ้นมาครับแล้วก็ขีดลงบนนี้นะฮะ อ่านะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็มาดูซิว่ามันจะลบได้จริงไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ครับผมเอามือลบแล้วนะฮะมันไม่ออกนะครับมันเป็นเมจิกเลยนะฮะ เอาผ้าธรรมดามานะครับแล้วก็เช็ดมันก็ไม่ออกเหมือนเดิมนะฮะโอเครอบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองใช้น้ำมัน WD-40 ดูนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไง โอเคไปดูกัน นะโอเคประมาณนี้เลย แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็จากนั้นก็ลองเช็ดดูนะฮะ ว้าวดูนี่สิครับมันเริ่มออกแล้วนะฮะตอนนี้ดูนี่สิ ว้าวโอเคก็เช็ดไปเรื่อยๆนะฮะ อือฮึน้ำมัน WD-40 นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับในการอ่าลบสีของปากกาเมจิกแล้วเนาะ นะครับประมาณนี้เลย ก็เช็ดไปเรื่อยๆนะฮะเห็นไหมครับมันเริ่มออกแล้วนะฮะ อ่าเช็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดเองนะครับ โอเคประมาณนี้เลยเนาะ อ่าประมาณนี้ครับแล้วก็อ่ะใส่ลงไปอีกสักหน่อย โอเคให้มันหายหมดเลย นะ แล้วก็ในที่สุดครับดูนี่สิครับ ไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะว้าวสะอาดเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคครับลำดับถัดไปนะฮะถ้าเกิดซิปเรามันเป็นฝืดๆนะครับเราก็สามารถใช้น้ำมัน WD-40 ในการอ่าทำให้ซิปอ่าไหลลื่นเหมือนเดิมได้นะครับโดยการใส่เข้าไปแบบนี้เนาะแล้วจากนั้นก็ลองเลื่อนดูครับว้าว เลื่อนได้ดีเหมือนเดิมเลยนะฮะตอนนี้ เยี่ยมไปเลยครับโอเคในรอบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองใช้น้ำมัน WD-40 กับสำลีดูนะครับในการจุดไฟนะฮะแล้วมันก็ติดได้นานด้วยนะครับโอเคมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลย โอเคอันดับแรกก็เอาสำลีมาวางไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็ฉีดน้ำมัน WD-40 เข้าไปนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับโอเคจากนั้นก็ เอาไฟแช็กขึ้นมาแล้วก็จุดเลยนะฮะ โอเค จากนั้นมันก็เป็นไฟแบบนี้นะครับแล้วก็จะติดนานเลยนะฮะเป็นนาทีสองนาทีได้เลยนะครับโอเคครับถ้าเกิดเสียมเราเป็นสนิมนะฮะหรืออะไรก็ได้ที่เป็นสนิมเป็นจอบเป็นอะไรก็ได้นะครับถ้าเกิดมันเป็นสนิมนะฮะเราก็สามารถใช้น้ำมัน WD-40 ในการ เคลือบไม่ให้สนิมมันเกิดขึ้นได้อีกนะฮะหรือช่วยลดคราบสนิมนะครับโอเคไปดูกัน นะ โอเคมันก็จะตัดคราบสนิมออกให้เรา จำนวนหนึ่งนะฮะนี่ครับ อือฮึประมาณนี้เลยนะแล้วก็ เอาผ้าเช็ดออกครับ ประมาณนี้นะ โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ผมคิดว่ามันก็รู้สึกว่าจะดูดีขึ้นแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ว้าว โอเคครับ ในลำดับถัดไปนะฮะ เราสามารถใช้น้ำมัน WD-40 ในการล้างปืนหรือว่าในการหล่อลื่นปืนได้นะฮะ ใช้ในกรณีที่ไม่มีน้ำมันหล่อลื่นหรือไม่มีน้ำยาล้างจริงๆเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่แนะนำให้ใช้ WD-40 นะฮะ แนะนำให้ใช้อ่าน้ำมันล้างปืนดีๆดีกว่านะครับ เพราะว่า WD-40 นั้นอันนี้นะฮะ มันค่อนข้างที่จะกัดสีปืนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยเนาะว่ามันหล่อลื่นยังไงนะฮะ โอเค แล้วก็ฉีดเข้าไปเลยนะครับ ใช้ล้างปืนใช้หล่อลื่นปืนได้หมดนะฮะ โอเค ประมาณนี้เลยนะ อือฮึประมาณนี้เลยครับ อ่า เยี่ยมไปเลย แล้วจากนั้นนะฮะ ก็ อ่า เอาผ้าขึ้นมาแล้วก็เช็ดนะครับ โอเค เช็ดแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะ หรือใครจะถอดประกอบแล้วก็ฉีดใส่ข้างในก็ได้นะครับ เพื่อหล่อลื่นมันนะฮะ เยี่ยมไปเลย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับน้ำมัน WD-40 อันนี้นะฮะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ